สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มาช่วยพระมาเขาเรียกว่ามาอะไรนะเนี่ยทำถนนนะครับผมถนนรถมอเตอร์ไซค์ไปวัดนะครับผม เขาจะพระจะสร้างวัดหรือว่าเจดีย์ประมาณนั้นนะครับผมไปดูกันเลยครับผมไป โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ อ๋อมาถึงตรงนี้ครับผม นี่ <laughs> อ๋อน่าจะขึ้นยาวครับผม เดี๋ยวผมจะจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วครับ ท่านนี้เดี๋ยวเพื่อ อ๋อ อ๋อ คือหลวงตาบอกว่าขึ้นไปนู่นนะครับผมต้องขึ้นไปยาวๆนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะสาธุ ไม่ได้ อ๋อปอนยันเลยห้องก็คืออะไรอ่ะ
没弄啥子。
อ๋อ เดี๋ยวผมปลดล็อกให้ท่อมมาดิ
我不来说把它来呢，来啥子？
อ๋อเรื่องขาเดียว
啥的？那么呢，咱路一点点哎路吧，
อ๋อ
路把没把把么路不是个的，
โอเค
那么马路节嘛，路节那。
บ้ากี่เราไปเลยนี่โอเคเดี๋ยวผมจะเอารถไปจอดไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผม จะมาช่วยหลวงตานะครับผม ต้องเอารถลงไปจอดข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกมันจะลื่นนะครับ มาครับทุกคนนี่ ตรงนี้คือ ทางไปไม่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา เลื่อยมาตัดตรงนี้ครับผม ตรงนี้ ตัดทิ้งแล้วก็ ทางจะได้ไปต่อได้ครับผม ดูครับ ตอนนี้คือ โอ้โหถนนนี่แคบมากเลย เหมือนรอย รถขึ้นมาถึงนี่นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ ทางนี้โหดมากเลยครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะตัด ไม้อันนี้นะครับผม มายอจากกันเลยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ตัก นะน่าจะขาดแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะฉีด โอ้โห หนักมากเลยครับ โอเค มันก็ ร่วงลงแล้วนะครับผม โอ้ โห หนักมากท่านผู้ชม เราต้องใช้ หลายคนนะครับผม มาช่วยกันครับผม ไม่ไหวครับ หนักมาก หนักจริงๆโอ้โห โอเคท่านผู้ชมขาดไปแล้วครับหนึ่งครับ นะ ต่อไปเราก็ หา ทางขึ้นไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะ ไปถึงเจดีย์นะครับผม ไปดูกัน ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ วัดก่อนนะครับผมดีเจนะครับผมเอ๊ะเจดี ต้องขออภัยเราขึ้นตรงนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสถานที่กันก่อนนะครับผมเพราะว่า ผมยังไม่เคยมาในที่แห่งนี้นะครับผม เราจะขึ้นไปดูสถานที่ก่อนนะครับผมแล้วก็ จะ ไปเอาน้ำ พวกนมพวกน้ำนะครับผม มาให้ หลวงตานะครับผม เราจะขึ้นไปเพราะว่าต้องขึ้นไปไกลนะครับผม เราไม่เคยขึ้นไปนะครับผม อันนี้คือครั้งแรกครับผมที่เราได้มานะครับผมแล้วก็มาช่วยหลวงตา ทำถนนนะครับผม ที่จะขึ้นไปที่เจดีย์หรือว่าวัดนะครับผม ผมว่านะ ต้องขึ้นไปไกลพอสมควรนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตรงนี้มันเหมือน คนที่มาสร้างกระท่อมแล้วนะครับผมมันมีพื้นที่เรียบๆนะครับผม แต่ก่อนนะครับผม ภูเขาลูกนี้เขาจะทำไร่หมุนเวียนนะครับผมแต่ว่า เขาไม่ทำแล้วตอนนี้ คือเขาจะปล่อย ไว้ ให้โตเป็นธรรมชาตินะครับผม เขาจะไม่ทำไร่หมุนเวียนแล้วครับ ตอนนี้คือน่าจะถึง เจดีย์แล้วนะครับผมหรือว่าวัดนั่นเองครับผม นี่ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่า ป่าทึบนะครับ อ๋อ วัดอยู่นี่ครับ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น ไว้ อาหารให้เจ้าที่ประมาณนั้นนะครับทุกคน นี่อันนี้คือวัดนะครับทุกคน นี่ เจดีย์ครับทุกคนนี่เจดีย์โบราณสมัยก่อนนะ นี่จะพาท่านผู้ชมมาดู กันนะครับผม อันนี้คือเจดีย์เก่าแก่นะครับ นี่คือเจดีย์นะครับ เจดีย์เก่าแล้วนะครับผม นี่ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อไปเราจะขึ้นไป ที่ วัดกันนะครับผมขึ้นไปดูว่า จะยังไงนะครับ นี่อันนี้คือวัดนะครับทุกคน นี่ แล้วก็ ข้างบนก็มีพระ ส่วนตรงนี้ น่าจะให้โยม มานั่งตรงนี้นะครับ มานั่งกราบไหว้ พระนะครับ โอเคตอนนี้คือ ท่านผู้ชมครับตอนนี้คือ ผมขอกราบไหว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วครับ ขอนั่งกราบไหว้ก่อนนะครับ โอ้โหทุกคน คือ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหม แบบวัดแบบเนี้ยท่านผู้ชมเคยเห็นไหม ผมยังไม่เคยเห็นนะครับผมเคยเห็นสมัยผมยังเด็กๆนะครับผมตอนเด็กๆนี่ประมาณอายุ ประมาณตอนที่ผมอยู่ป.3 ครับผมเคยเห็นแบบนี้แหละนะผมเป็นเด็กวัดนะครับผมขึ้นไปอยู่ที่วัดตลอดเลย นะตอนเช้าๆผมก็จะ อะไรนะเขาเรียกว่า ไปบิณฑบาตนะฮะไปถึงปีโตครับ ผมชอบมากเลยฮะสมัยก่อนนะครับสมัยเด็กๆนะครับผมมันก็จะเป็นไม้ทั้งหลังนะฮะ ข้างบนก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า ใบอันนั้นนะใบโลกอะครับนะ ไม่รู้ว่า ทางที่เขาทำทางนะที่เราทำทางนะไม่รู้ว่ามันจะเสร็จหรือเปล่าแต่ผมก็ได้ขึ้นมาที่วัดมากราบไหว้ก่อนนะครับ ก็ นั่นแหละท่านผู้ชมท่านไหนที่ เคยได้แบบท่านผู้ชมท่านไหนที่ได้ดูนะครับผมก็ได้บุญแล้วนะผมว่านะ <laughs> พามาดูนะครับว่าวัด ในป่าลึก มันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่เหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ โอเคก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มันจะเสร็จหรือเปล่าถ้าไม่เสร็จ ก็ไม่เป็นไรเอา ไปว่าวันหน้าวันหน้าวันหน้าแล้วก็มาทำใหม่นะครับผมก็ประมาณนั้นแหละครับ ครับทุกคนตอนนี้คือผมก็ได้หุงข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หุงข้าวให้หลวงตานะครับ นี่วัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับแม่ๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่อยากจะเข้ามาบริจาคของก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง รายละเอียดไว้ ข้างล่างใต้คลิปใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผม นี่คือหลวงตานะครับผม คือวัดแห่งนี้นี่ห่างไกลจากหมู่บ้านมากนะครับผม อยู่แบบ ถนนเข้าไม่ถึงนะครับผมวันนี้ก็เลยแบบมาช่วยหลวงตาทำถนนนะครับ ก็จะประมาณนี้วัดก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ข้างในนะครับ ครับทุกคน วันนี้นะครับผม เราทำถนนไม่เสร็จนะครับผม แล้วผมก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่า ท้องฟ้ามันครึ้มนะครับผมแล้วก็กลัวว่าฝนจะตกแล้วก็ ถ้าลงไปช้านะครับถ้าฝนตกนี่ผมว่าผมขาดลมไปไม่ได้แน่เพราะว่าเมื่อเช้าผมได้ขับรถขึ้นมาครับผมแล้วก็ทางมันแคบด้วยนะครับผม ก็ประมาณนั้นครับผมผมก็จะกลับก่อนนะครับผมถ้ากลับช้าเดี๋ยวถ้าฝนตกนี่เรียบร้อยครับผม นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ แม่ๆท่านไหนหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมสนใจอยากจะทำบุญหรือว่ายังไงนะครับผมก็สามารถตอบผม ในแชทส่วนตัวได้นะครับผมใน Facebook จอพาดูนะครับผม JOEPADOO นะครับผมจอพาดูนะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมก็ใครสนใจนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาทัก เข้ามาคุยหรือว่าติดต่องานได้ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับผม คือเราทำถนนยังไม่เสร็จนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมจะปิดคลิป ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ผมก็ได้ทำกับคุ้มกับข้าวให้หลวงตาไปที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือหลวงตาทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ฉันข้าวนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้คือผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็วัดหลวงตานะครับผมจะห่างจากบ้านผมประมาณ 6 กิโล 7 กิโล น่าจะประมาณ 7 กิโลนะครับผม ก็จะประมาณนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ